สวัสดีค่ะทุกคน แหม มาเจอกันที่เกม อ่ะ สตันไปเลยทีนี้ มาเจอกันกับเกมค่ายพีจีเหมือนเดิมนะคะ มากับเกมพี่วัวธนูทองของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง วันนี้มากับทุน สองพันบาทสี่อีกอะอ้อย ทุน สองพัน บาทค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุน สองพัน บาทของเราจะเป็นไง จัดหนักๆเลย เบ็ดสี่สิบบาทค่ะ มาจั่วหน้าสวย สามร้อยยี่สิบ ขอปังๆแบบนี้ทั้งคลิปเลยก็แล้วกัน จะปังหรือเปล่า จะปังหรือจะพังมาดูกันค่ะ ไปค่ะ สี่สิบแปด บาทค่ะ ว้าว โอ้ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ อุ๊ย อุ๊ย เสียดาย ถามว่าเงียบไหมก็เงียบอยู่นะทุกคน ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ว่าเกมบัวเป็นเกมที่ ค่อนข้างที่จะเงียบนะ แต่ว่าเวลาเข้าคอมโบแล้วมันคุ้มนะทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะคุ้มไหมนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะคุ้มไหมนะคะทุกคนต้องพูดอย่างนี้ <laughs> เออ ส่วน สองพัน บาทของเรา อุ้ย พันห้าแล้วอะ อ้าว เลิศ สองร้อยสี่สิบบาทค่ะ มา อยากรู้ว่าไอตัววายมันเก็บ ไอเก็บถังเนี่ยมันจะ มันอยากจะขึ้นมันก็ขึ้นหรือยังไงคะทุกคน คือเล่นมานานมากๆเลยแต่ก็ไม่รู้นะคะว่ามันมายังไงมันเป็นยังไงนะ เวลาคอมโบแบบควายทองกระโดดอะไรเงี้ย เออ เนี่ยเวลามันมาควายทองแบบเนี้ยทุกคน อู้หู คอมโบควายทองมาค่ะ สรุปเป็นควายไปแล้ว เออ อ่า ตัวแพงมา วู้ มาเกลือตวบ เกลือเกลือตวบ <laughs> ตัวเกือบจะแพงนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบบาทค่ะ อุ้ยทุกคนตัวแพงมา เออ เอาสิ ตัวแพงมา โอ้ my god สองพันบาทค่ะ เออ เลิศนะแม่กำไร สองพันห้าร้อย คลิปนี้ค่ะ พอแค่นี้ก็แล้วกันทุกคนกลัวว่ามันจะหายไปหมดสักทีเดียวนะคะ โอเค ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ใครสนใจลิงก์ใต้คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ อัปเดตระบบใหม่ฝากถอนออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไปแล้วจ้ะวันนี้ สวัสดีค่ะ